สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตเปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณตีห้าค่ะ จุ๋มอยู่ที่ท่ารถตู้หมอชิตค่ะ จะเดินทางไปกาญจนบุรี ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงเทพนะคะ มาบขส.กาญจนบุรี สองชั่วโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง จุ๋มมาถึงบขส.เสร็จแล้วจุ๋มก็ข้ามถนนเพื่อมาซื้อตั๋วรถตู้ไปสังขละบุรีนะคะ จุ๋มได้เที่ยว แปดโมงครึ่งค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ จากบขส.กาญจนบุรีไปสังขละบุรี ราคาตั๋วนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ พอมาถึงสังขละบุรีนะคะ จุ๋มก็แว้นพี่วินไปเลย เพื่อไปที่พักนะคะ ที่พักจุ๋มจองไว้จะอยู่ฝั่งมอญค่ะ นั่งวินไป สี่สิบ บาทค่ะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็เดินทางมาถึงที่พักแล้ว จุ๋มจองไว้เป็นโฮมสเตย์ป้าซัมมะนะคะ ที่นี่นะคะให้ความรู้สึกเหมือนเรามาพักบ้านญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลย เหมือนเราไม่ได้มาเที่ยว แต่เหมือนเรามาเยี่ยมญาติเลย ฟีลนั้นเลยนะคะ เพราะว่าคุณลุงคุณป้าใจดีมาก จุ๋มมาเที่ยวคนเดียวรู้สึกไม่ ไม่เหงาเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่แบบมีทั้งเพื่อนแล้วก็มีคุณลุงคุณป้า ไปถึงสิ่งแรกคือคุณป้าชวนกินข้าวเที่ยงค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือคุณป้าซัมมะค่ะ เจ้าของโฮมสเตย์นะคะ คุณป้าบอกว่าในตู้เย็นมีอะไรกินได้เลย หิวอะไรก็ทำกินเองได้เลย คือที่นี่มีห้องครัวใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่พักที่จุ๋มเลือกค่ะ เป็น สองร้อย บาท เป็นกระโจมมุ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบห้องส่วนตัวก็มีค่ะ ห้าร้อย บาท แต่ว่าจุ๋มชอบแบบนี้ค่ะ ถูกดีค่ะ นอกจากที่พักถูกแสนถูกแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีบริการชุดมอญฟรีด้วยค่ะ มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะคะ เพื่อใส่ไปตักบาตรมอญในตอนเช้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่จุ๋มจะต้องแต่งหน้าทำผมพรุ่งนี้ ซึ่งจองมาแล้วนี่ นี่คือกระเป๋าของจุ๋มเองค่ะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศข้างหลัง ที่พักนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากสะพานมอญเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักไปสอบถามเพจได้เลยค่ะ ตามเพจที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าที่พักเต็มไวมากค่ะ หลังจากที่เข้าที่พักแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาไปตามล่าหาของกินกันค่ะ จุ๋มโหยหาอาหารมอญดั้งเดิมมากๆเลย วันนี้ก็เดินมาเจอร้านป้าหยินนะคะ ก็เลยอยากทานน้ำยาหยวกกล้วยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าใครมาที่นี่ต้องลองมาทานดูนี่ค่ะ เจอแล้ว ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยนะคะ จานนี้ราคา สามสิบ บาทค่ะ มีไข่ต้มด้วย ขออนุญาตทานนะคะ หิวมาก ไม่ไหวแล้วค่ะ
ขนมจีนอร่อยนะคะ จะมีความแบบมันๆ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มีหยวกกล้วย อันนี้หยวกกล้วยนะคะ อืม หยวกกล้วยอร่อยมากนุ่มๆเหมือน เหมือนเขาต้มมาก่อนแล้วค่ะ เหมือนทรงเครื่องมาแล้ว อร่อยมาก เด็กทานได้นะคะ เพราะว่าไม่เผ็ดเลย
หลังจากทานขนมจีนอิ่มนะคะ จุ๋มก็เดินทางมาที่สะพานอุตตมานุสรณ์นะคะ หรือว่าสะพานมอญนั่นเองค่ะ
ยังไม่ได้สักใคร ก็เนาะ อายะ ไม่เป็นไรนะชินเนี่ยไม่เป็นไรชินจะเนี่ยแบบนี้
โอ้โห หนักไหมคะ
ได้ค่ะ
สวย โอ้โห ปล่อยมือได้ด้วย สวยๆนะคะ <laughs>
แล้วอัตตาเนี่ย เที่ยวกับครู เย้
เมียงเหงอระอาวค่ะทุกคน <laughs> เมียงเหงอระอาวนะคะ เป็นคำสวัสดีของภาษามอญนะคะ ซึ่งตอนนี้จุ๋มก็อยู่ที่ สะพานมอญสังขละบุรีค่ะ กาญจนบุรีนะคะ มาคนเดียวโดดๆเลยค่ะ มาคนเดียวแบบเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ซึ่งทริปนี้ก็ วันหยุดใช่ไหมคะ จะมีช่วงวันหยุดยาวใช่ไหมคะ เราก็เลย เอ๊ะ ไปไหนดีนะ ก็เลยคิดว่ามาที่นี่แล้วกัน เพราะว่าเคยอยากมานานแล้วค่ะ ซึ่ง จุ๋มอะออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ ตีห้า ออกจากออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่ตีห้านะคะ แล้วก็มาถึงกาญจนบุรีประมาณเจ็ดโมง แล้วก็นั่งรถตู้มาสังขละบุรีถึงที่นี่ประมาณ เกือบเที่ยงเลยค่ะ ไกลมากทุกคนเพราะว่ามันอยู่ชายแดนสังขละใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่สะพานมอญค่ะ ซึ่งเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับสองของโลกรองจากสะพานอูเบงที่พม่านะคะ ถ้าได้มีโอกาสไปพม่านะคะ จุ๋มจะพาทุกคนไปสะพานอูเบงแน่นอนค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมอญก่อนนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากทุกคนดูสิ
สะพานมอญนะคะ มีความยาวทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบห้า เมตรค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ ใช้เวลาสร้างทั้งหมด สอง ปีค่ะ สร้างเพื่อถวายหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ใช้ไม้ในการสร้างสะพานทั้งหมด สามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แผ่นค่ะ และใช้เสาทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย ต้นนะคะ ทำจากไม้ทั้งหมดไม่มีปูนเลยค่ะ ที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนสามอารยธรรมนะคะ ผู้คนอาศัยอยู่ร่วมกันทั้งหมด สาม สัญชาติค่ะ มีไทย มอญ และกะเหรี่ยงค่ะ มีแม่น้ำทั้งหมด สาม สายนะคะ ได้แก่ซองกาเลีย บีคลี่ และรันตีไหลมาบรรจบกันค่ะ ข้อมูลที่จุ๋มกล่าวไปข้างต้นจุ๋มไม่ได้หาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ จุ๋มได้ความรู้แล้วก็ข้อมูลต่างๆมาจากน้องคนนี้ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดน้องน่าจะชื่อณัฐกิจนะคะ น้องจะเป็นไกด์อยู่บนสะพานมอญแห่งนี้ค่ะ
ทำไมหนูจำได้ยังไงอะคะ ไปอบรมมา อ๋อ เด็กพอจะมาเป็นไกด์ต้องไปอบรมใช่ไหมคะ เก่งมากเลย เก่งจังเลย ให้พี่ช่วยไหม ถือไหวไหมลูก ฝนจะตกเหรอคะ พี่ขอตะกร้ามาแล้ว ช่วยน้องถือผ้า นี่ค่ะ เก่งมาก บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่สะพานศรีสุวรรณคีรีค่ะ จะไปคาเฟ่ ดูจาก จี พี เอส นะเขาบอกว่าให้เดินมาที่สะพานนี้เลย อีกประมาณ สาม นาทีก็น่าจะถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ที่จุ๋มมานะคะ ชื่อว่า Faya cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงสะพานศรีสุวรรณคีรีเลย แล้วก็ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามจะสี่โมงเย็นแล้วนะคะ จุ๋มมีนัดค่ะ จุ๋มมีนัดกับพี่ทนที่จะไปนั่งเรือดูวัดนะคะ พี่ทนคือใคร พี่ทนคือลูกลุงบุญแล้วลุงบุญคือใคร ลุงบุญก็คือเจ้าของแพนี้ไงคะ แพลุงบุญนะคะ ใครที่มาพักที่สังขละบุรีนะคะ สะพานมอญนะคะ แนะนำแพนี้เลยนะคะ แพลุงบุญค่ะ อยู่ติดสะพานเลยค่ะ แล้วก็มีบริการเรือท่องเที่ยวนะคะ นั่งชมวัดด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ใกล้จะสี่โมงแล้ว แล้วเดี๋ยวพี่ทนจะมาแล้ว อันนี้จะเป็นบรรยากาศประมาณสี่โมงคนประมาณนี้ค่ะ คนก็เยอะกว่าเมื่อตอนเที่ยง แต่ว่าตอนเช้าจะเยอะมาก เพราะว่าเขามีตักบาตรใช่ไหมคะ
สำหรับใครที่สนใจแพที่พักแพลุงบุญนะคะ อยู่ติดสะพานมอญก็สามารถทักไปสอบถามเพจที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ พี่ทนมาแล้วค่ะทุกคน สี่โมงเป๊ะเลย
นี่นะคะเรือของเราค่ะ ใหญ่มาก อันนี้นะคะ พี่ทนค่ะ
ครับผม
เจ้าของแพ
พร้อมไหมคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
มีนาเมษาเนี่ยวัดนี้จะเดินชมได้เลย
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือรัฐบาลสร้างเขื่อนเขาแหลมแล้วก็เขื่อนวชิราลงกรณ์ที่เปลี่ยนชื่อปัจจุบันเนี่ยน้ำก็เลยท่วมไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ปีแล้วที่ท่วมไปนะครับ ส่วนที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่นี่คือหอระฆังนะครับ อันนี้คือหอระฆัง
อ๋อ หอระ
ส่วนตัวหน้านู้นจะเป็นตัวอุโบสถครับ แม่น้ำซองกระเรียไหลมาจากน้ำตกตะเคียนทองที่อยู่ในเขตด่านเจดีย์สามองค์ของพม่านะครับ ส่วนแม่น้ำทางเส้นที่สองทางซ้ายมือนู้นครับเป็นแม่น้ำมีที่มาพม่าโดยตรงเลยตรงเจดีย์พุทธคยานู่นนะครับ ครับผมแล้วทางด้านขวามือของคนขับเรือฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำรันตี แม่น้ำรันตีไหลมาจากทุ่งใหญ่นเรศวรจังหวัดตากแล้วสามสายเนี่ยบรรจบกันบริเวณวัดตรงเนี้ยจะเป็นแม่น้ำสามประสบต้นกำเนิดของแควน้อยครับ
ค่ะ
แม่น้ำสามประสบก็คือสามสายบรรจบกันเขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบครับมีซองกะเรียมีมีที่มีรันตีนะครับเทาๆอ่าใหม่ๆอยู่ครับเมื่อสองปีที่แล้วน้ำท่วมซัดพังไปแถบหนึ่งทางหลวงพ่อองค์ปัจจุบันเนี่ยบูรณะขึ้นมาใหม่เพื่อจะยึดไก่สามทิศให้คงอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าตัวโบสถ์เนี่ยน้ำมันท่วมท่วมทุกปีตามฤดูกาลหน้าฝนก็จะท่วมประมาณนี้ช่วงเดือนมีนาเมษาก็จะแล้งเลยเดินชมเดินชมได้เลยนะครับทำใหม่เพื่อจะยึดสามทิศให้ให้ยังคงอยู่ครับถ้าไม่ยึดปุ๊บแบบพังทลายแน่ๆใช่ถ้ามันอยู่บนบกการสึกกร่อนน้อยมากเลยครับแต่นี่คือมันท่วมทุกปีไง
จะพังใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่วมลงท่วมลงท่วมลงครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปวัดสมเด็จวัดไทยครับ
ชุดเท่าเท่าไหร่คะ
ชุดละยี่สิบครับ
เอาดอก ชบาก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ห้ามเหยียบเจ้าแม่ธรณีประตูโบสถ์ค่ะ ที่ต้องข้ามเอาค่ะเวลาออกนะคะ ออกทางขวานะคะเพราะทางซ้ายมีต่อค่ะเดี๋ยวต่อต่อยเอาค่ะ
วัดสมเด็จเก่าหรือว่าวัดไทยนะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามเมืองบาดาลเลยค่ะ เป็นวัดของชาวไทยนะคะ เป็นวัดที่ไม่ได้จมน้ำเหมือนวัดอื่นๆนะคะ เราสามารถเดินชมได้ค่ะ วัดนี้นะคะตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆนะคะ ล้อมรอบด้วยต้นไทรมากมายเลย แล้วก็เราสามารถเดินขึ้นบันไดไปนะคะ ประมาณ เก้าสิบ เมตรนะคะ ภายในอุโบสถนะคะ มีพระประธานนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว แต่ว่าวัดนี้นะคะถูกทิ้งร้างเมื่อครั้งย้ายอำเภอสังขละบุรีนะคะ ตอนที่มีการก่อสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือว่าเขื่อนวชิราลงกรณ์ในปัจจุบันค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่โทนมากนะคะ ที่พานั่งเรือชมวัดนะคะ
ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งจุ๋มจะมาตลาดค่ะ มาตลาดสังขละบุรีเพื่อมากินหมูจุ่มไม้ละหนึ่งบาท เขาบอกว่าถ้าใครมาสังขละบุรีแล้วไม่ได้กินหมูจุ่มไม้ละหนึ่งบาทแสดงว่ามาไม่ถึง เราต้องได้กินค่ะ
จุ่มทานหมูจุ่มพม่าหมดไปทั้งหมด สี่สิบ ไม้ค่ะ หนึ่งทุ่มครึ่งเดินทางกลับที่พักค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นมาใส่บาตรแต่เช้า
อ๋อวันนี้วันวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
สีแดงนะ
สีแดงได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะมาแปลงโฉมเป็นสาวมอญกันค่ะ <laughs> มีร่วมมีเพื่อนร่วมขบวนการด้วยค่ะ สวยไหมคะ
แล้ววันนี้ประมาณสามสิบคนเลย
โอ้โห สามสิบคนเลยป้าช่วยแต่งละค่ะ
เอวก็ต้อยเอวเลย อาหารตักแบบอยู่ข้างล่างกินข้าวต้มกาแฟกันเลย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อาหารใส่บาตรนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทางที่พักเตรียมไว้ให้ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ แปดโมง และจุ๋มก็อยู่ที่เจดีย์พุทธคยาค่ะ ทางเข้าเจดีย์นะคะจะเป็นรูปปั้นสิงห์สองตัวนะคะ เป็นศิลปะแบบมอญค่ะ ส่วนตัวเจดีย์นะคะเป็นแบบจำลองนะคะ จะมีขนาดเล็กกว่าเจดีย์พุทธคยาของจริงในประเทศอินเดียนะคะ ลักษณะจะเป็นฐานทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ส่วนองค์เจดีย์จะเป็นสีทองส่องประกายค่ะ บนยอดของเจดีย์นะคะ จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เป็นกระดูกส่วนนิ้วหัวแม่มือขวาค่ะ ขนาดเล็กเท่าเม็ดข้าวสารนะคะ หลวงพ่ออุตตมะนะคะ ท่านเป็นคนอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาค่ะ
ตอนนี้จุ๋มก็ออกจากวัดพุทธคยาแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไปวัดวังวิเวการาม ไม่แน่ใจว่าจะทันไหม เพราะว่าจุ๋มมีทริปต่อไปค่ะทุกคน เป็นคลิปที่ไม่ได้คาดฝันเนื่องจากขยายฐานแฟนคลับ ก็คือพี่ที่มาพักด้วยกันที่โฮสเทลโฮมสเตย์นี้ใช่ไหมคะ ก็คุยกันใช่ไหมคะ เราจุ๋มก็เลยขอติดรถไปลงที่กาญจนบุรีด้วย แต่บังเอิญพี่เขาจะไปแวะเที่ยวด้วยก็เลยต้องไปกับพี่เขาค่ะ ไปแล้ว โอ้ยอย่าดึงผ้าพี่ ใครจะมาวัดวิเวการามก็ขับช้าๆนะคะ มีน้องหมาเต็มเลยค่ะ ระวังเหยียบน้องค่ะ ดูลูกดีๆสิยู น่ารักอะ
สิบโมงแล้วนะคะ เป็นเวลาที่พี่ๆนัดจุ๋มขึ้นรถค่ะ เราไม่ได้เดินทางกันแค่นี้นะคะ ยังมีน้องๆ ขอเรียกว่าน้องๆรถเครื่องเมืองกาญแล้วกันค่ะ ร่วมเดินทางไปกับเราด้วย
จะออกมาจากสังขละบุรีใช่ไหมคะ พี่ๆนะคะ ก็พาจุ๋มไปเที่ยวที่น้ำตกไซไซน้อย ไซโยกน้อย ที่น้ำตกไซโยกน้อยค่ะ แล้วก็ไปเที่ยวมีนาคาเฟ่อยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะคะ แล้วตอนนี้พี่ๆเขาก็มาส่งจุ๋มที่ สถานีรถนะคะ จุ๋มจะขึ้นวันนี้จุ๋มขึ้นรถทัวร์กลับนะคะ เก้าสิบบาท ซึ่งจุ๋มจะไปลงที่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วก็ต่อรถกลับบ้านค่ะ ขอวันนี้ขอบคุณพี่เสกแล้วก็พี่นุชแล้วก็พี่อุ้มมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณการเดินทางที่ทำให้เราได้เจอมิตรภาพใหม่ๆระหว่างทางเสมอ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เที่ยวกับครูบ๊ายบาย